ไฟหน้ารถเราเสียหรือว่าเราอยากอัปเกรดไฟหน้ารถด้วยตัวเอง ถ้าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กเราสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะครับนอกจากจะให้ช่างศูนย์เปลี่ยนแล้ว เราสามารถทำด้วยตัวเองได้นะครับครับวันนี้ก็เราจะมาเปลี่ยนหลอดไฟหน้าต่ำของ Civic FB ปี 2013 เดี๋ยววันนี้จะให้น้องผู้หญิงมาสาธิตให้ดูนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนไฟหน้าด้วยตัวเองได้อย่างไรนะครับขั้วไฟหน้าต่ำของรถคันนี้เนี่ยจะใช้ตัวหลอด H11 นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเปลี่ยนสินค้าใหม่เป็นกล่องนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องถอดชิ้นส่วนบางอย่างออกก่อนนะครับเพื่อให้มือเราเนี่ยสามารถเอื้อมไปถึงตัวหลอดไฟ ผู้หญิงสามารถเปลี่ยนได้เลยนะก็แค่หมุนออกมาแล้วก็ดึง connector เนี่ยไม่ได้ใช้แรงดึงเยอะเลยก็แค่กดนะครับแล้วก็ดึงออกมาโอเคอันนี้ก็เราก็ดึงตัวเก่าออกมาได้แล้ว วิธีตรวจสอบเบื้องต้นนะครับว่าหลอดไฟที่เราซื้อมาเนี่ยใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็เริ่มเสียบสายก่อนได้เลยนะครับพอเราเสียบสายเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ลองไปเปิดไฟหน้ารถดูได้เลยอันนี้เราลองเปิดไฟหน้า test ดูนะครับหลอดที่เราซื้อมานะครับติดนะครับก็คือใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็เริ่มใส่เข้าไปที่ตำแหน่งของเขาเลยนะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จลงล็อกเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เอาสายเนี่ยต่อเชื่อมกันครับก็เสร็จเรียบร้อย